จริงๆ เรื่อง Quiet Place ภาค Day One เนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูภาค 1 ภาค 2 เลยนะ เพราะว่าภาคเนี้ยเขาเหมือนปูจุดเริ่มต้นมา เป็น beginning ของจักรวาล Quiet Place เลย บอกเลยลุ้นระทึกทั้งเรื่อง โดยเฉพาะใครที่เป็นทาสแมวนะ ห้ามพลาด แล้วบรรยากาศในโรงอะ่ะ คือมันเงียบแบบเงียบกริบคนดูแบบเกรงอะเกรงตามอะเธอนึกภาพออกปะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงป๊อปคอร์นอะแค่มีเสียงเก้าอี้ คนนั่งขยับนิดนึงคือแบบ ฟึบกันแล้วอะมันแบบ กดดันเกรง และสนุกมาก ไป ต้องไปดูเอง เพราะว่าตัวเอกคือน้องแมวนั่นเอง <laughs> หยอกหยอกหยอกใครชอบหนังแนวลุ้นระทึก ตื่นเต้น บอกเลย ห้ามพลาด ดูได้ทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ